สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้อยู่กับเรื่องชาวนานะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรชาวนาฟังข่าว จ่ายเงินชาวนาครับปีการผลิต 2564/65 ครับประกันรายได้ข้าวงวดหนึ่งจะจ่ายได้เมื่อไหร่ตอนนี้เกษตรกรก็ถามเหมือนกันครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับขออธิบายอย่างนี้นะครับเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้มีการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่ 1 เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 และคณะกรรมการได้เห็นชอบ ตัวเลข ที่เคาะไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นธกส.จึงยังจ่ายไม่ได้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 นะครับธนาคารธกส.จะจ่ายเงินได้ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขอยู่อีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมามติคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวและได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นเจ้าภาพ หรือว่าเป็นเจ้าของงานโครงการนี้นะครับ มีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และก็ ธนาคารธกส.สำนักงบประมาณ กระทรวงการคลังได้ไปประชุมปรึกษาหารือกันในเงื่อนไขต่างๆและก็ ประชุมแนวทางการดำเนินงานอะไรต่างๆกัน แล้วก็ให้แล้วเสร็จ นะครับ แล้วก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็ได้จัดการประชุมนี้แล้ว เพื่อดูต้นทุน ของธนาคารธกส.ทำนองนี้เสร็จแล้วก็จะนำผลการประชุมไปรายงาน คณะรัฐมนตรีก่อนในการประชุมครั้งต่อไป ซึ่งมติครม.เมื่อ 25 ตุลาคมได้มอบหมายอย่างนั้นและกรมการค้าภายในก็ได้จัดประชุมไปแล้วเมื่อ 26 ตุลาคม 64 ก็จะต้องนำผลการประชุมนี้ไปรายงานครม.ก่อน เมื่อครม.รับทราบ การประชุมการดำเนินงานนี้เมื่อครม.ได้รับทราบแล้วธกส.จึงจะดำเนินการจ่ายได้นะครับเสร็จแล้วธกส.จะมีเงื่อนไขการจ่ายอย่างไรทีนี้ ก็ต้อง กรมการค้าภายในครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 1 ก่อนแล้วก็ธกส.จะจ่ายภายใน 3 วันทำการนับจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงซึ่งตอนนี้ต้องรอวันที่ 2 ก่อน รอวันที่ 2 รออะไรครับรอสรุปรายงานเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบการประชุมแนวทางการดำเนินงาน อันที่ 1 อันที่ 2 เมื่อคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วขั้นตอนต่อไป กรมการค้าภายในประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวด1เพราะว่าคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้เห็นชอบตัวเลขที่จะประกาศงวด1ไว้แล้วก็จะประกาศพอประกาศก็จะมีวันที่ที่ประกาศอยู่ในนั้นอยู่ในการประกาศ เสร็จแล้วเงื่อนไขการจ่ายก็จะตามมาก็คือหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไม่เกิน3วันทำการธกส.ต้องโอนก็จะเป็นแบบนี้ระบบของมันนะครับ เพราะฉะนั้น วันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง กับวันจ่ายธนาคารธกสจะมาพร้อมๆกัน เพราะนั้นก็ต้องรอก่อนรอ ให้กรมการค้าภายในเสนอเรื่องนี้ให้ครม.รับทราบก่อนในวันที่2พฤศจิกายน64หลังจากนั้น กรมการค้าภายในจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงหลังจากนั้นไม่เกิน3วันทำการนับจากวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไม่เกิน3วันทำการธกส.ก็จะโอนก็จะเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าตอนนี้วันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงยังไม่ทราบวันโอนก็ยังไม่ทราบทราบเฉพาะว่าวันที่2จะเป็นจุดแรกก็คือเขาจะนำรายงานไปรายงานคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรี2พฤศจิกาหลังจากนั้นก็ฟังข่าวต่อช่วงบ่ายๆวันที่2ว่าเกมจะเดินไปยังไงต่อไปจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้วันไหน พอประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้วันไหนปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะได้วันจ่ายเลยเพราะว่าเงื่อนไขการจ่ายก็คือจ่าย3วันทำการนับจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงติดตามข่าวกันต่อไปครับสวัสดีครับ